ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอท่าใหม่ ตั้งอยู่เลขที่ 1/2 หมู่ 4 ถนนพิสารธรรมคุณ ตำบลเขาวัว อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี จัดตั้งเป็นสถานศึกษาตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2536 ในนามของศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอท่าใหม่ เป็นสถานศึกษาในราชการบริหารส่วนกลาง ครั้งแรกได้เปิดทำการอยู่ที่วัดศรีเมือง เทศบาลตำบลหนองค้า อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ต่อมาวัดบุรพาพิทยาราม ตำบลเขาวัว อำเภอท่าใหม่ ได้ให้ความอนุเคราะห์ใช้อาคารห้องสมุดประชาชนอำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เฉลิมพระเกียรติเป็นที่ทำการสถานศึกษา ตั้งแต่พุทธศักราช 2541 จนถึงปัจจุบัน ต่อมาได้รับการประกาศจัดตั้งเป็นสถานศึกษาใหม่ ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ลงวันที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2551 ในชื่อของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอท่าใหม่ ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ลงวันที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2051 เรื่องการกำหนดอำนาจและหน้าที่ของสถานศึกษาดังนี้ 1. จัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย 2. ส่งเสริมสนับสนุนและประสานภาคีเครือข่าย เพื่อจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย 3. ดำเนินการตามนโยบายพิเศษของรัฐบาลและงานเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ 4. จัดส่งเสริมสนับสนุนและประสานงานการจัดการศึกษาตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ 5. จะส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น 6. วิจัยหลักสูตรและพัฒนาคุณภาพหลักสูตรสื่อ กระบวนการเรียนรู้และมาตรฐานการศึกษานอกระบบ 7. ดำเนินการเทียบโอนผลการเรียนการเทียบโอนความรู้ประสบการณ์ 8. กำกับดูแลตรวจสอบนิเทศภายในติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย 9. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย 10. ระดมทรัพยากรเพื่อใช้ในการจัดและพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย 11. ดำเนินการประกันคุณภาพภายในให้สอดคล้องกับหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนด 12. ปฏิบัติงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย วิสัยทัศน์ของกศน.อำเภอท่าใหม่ ประชาชนอำเภอท่าใหม่ได้รับการศึกษาตลอดชีวิตและการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำ สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่เข้มแข็งอย่างยั่งยืน ผู้บริหารกศน.อำเภอท่าใหม่คนปัจจุบัน นางสาวบุญยรัตน์นันท์อารีรอบ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าใหม่ ที่มุ่งเน้นการบริหารงานเพื่อประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ เป็นผู้นำในการจัดการศึกษายุคใหม่ และนำพากศน.อำเภอท่าใหม่ก้าวสู่เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โครงสร้างการบริหารงานแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มงานคือ 1. กลุ่มอำนวยการ 2 กลุ่มการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย 3. กลุ่มภาคีเครือข่ายและกิจกรรมพิเศษ แต่ละกลุ่มจะมีข้าราชการ พนักงานราชการ เป็นหัวหน้ากลุ่มงาน กลุ่มละ 1 คน ทำหน้าที่ควบคุมกำกับและดูแลการปฏิบัติงานของคณะครู และบุคลากรของกศน.อำเภอท่าใหม่ โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาทำหน้าที่กำหนดนโยบาย แผนพัฒนาของสถานศึกษา ให้ความเห็นชอบ และมีส่วนร่วมในการบริหารการจัดการศึกษา และคณะกรรมการตรวจสอบภายในทำหน้าที่ความถูกต้อง ความโปร่งใสในการดำเนินงาน แต่งตั้งจากตัวแทนคณะกรรมการกศน.ตำบล องค์กรนักศึกษาและตัวแทนบุคลากร กศน.อำเภอท่าใหม่ ภายใต้การนำของนางสาวบุญยรัตน์นันท์อารีรอบ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าใหม่ จะมุ่งมั่นดำเนินการ การจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน มุ่งสร้างความรู้ให้เกิดต่อชุมชน สังคม และพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพอย่างเต็มกำลังและความสามารถ ด้วยความปรารถนาดีจากกศน.อำเภอท่าใหม่